สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องตอน เช้าๆวันที่ 11ครับผม เดือนกันยายนเนาะมื้อนี้ครับผม ตี 5:30พี่น้องตี 5กว่าๆเนาะ สวัสดีพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลนะครับเด้อทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนที่มา ดูคลิปอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับเนาะในช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลนะครับพี่น้องขอบคุณนะครับเด้อ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าครับพี่น้องตื่นแต่เช้ามา ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อย เตรียมท่าจะไปทำงานเนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของอานนท์ลุ่มน้ำโขงทุกมื้อครับพี่น้องตื่นขึ้นมาเบิ่งข่าวสารบ้านเมืองนะครับแล้วก็ ทำธุระส่วนตัวอาบน้ำอาบในเนาะ แล้วก็ออกไปย่างเล่นกับเด็กน้อยจักบึดเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ออกไปเนาะครับเนาะจักประมาณนึงนะครับถึงจะออกไปย่างเล่นกับเด็กน้อยสตาร์กับสติ๊กนะครับเป็นกิจวัตรประจำวันแต่ว่ามื้อนี้ กินข้าวก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> กินข้าวก่อน มื้อนี้ ได้ เนื้อวัวทอดนะครับพี่น้องเนื้อวัวทอดนะครับข้าวเช้ามื้อนี้นะครับนี่ นะครับข้าวเช้ามื้อนี้นะครับผม ห้องท้องพี่น้องห้องท้องเนาะกินข้าวเช้านะครับ ก่อนเฮาสิออกไปทำงานเนาะกินข้าวให้เรียบร้อยไปถึงที่ทำงานแล้ว ก็บ่ต้องไปยากนำการกินข้าวเนาะครับพี่น้องเนาะ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็จะเป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดมีเวลาก็จะกินข้าวไปแต่บ้านเนาะครับ เพื่อบ่เป็นการ เสียเวลาในการทำงานเนาะ พี่น้องเป็นจังไดบ้างเนาะครับมื้อนี้เนาะครับตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆออกไปข้างนอกก็ยังฝนตกแซ่ๆอยู่ครับพี่น้องเนาะ ฝนตกอยู่นะครับ เนื่องจากเป็นพายุเพิ่นว่าซั่นเนาะครับกรมอุตุนิยมวิทยาว่าเป็นพายุเข้านะครับพายุเข้า ภาคตะวันออกนะครับ ชายฝั่ง ทุกจังหวัดเลยนะครับภาคตะวันออกเพราะฉะนั้นก็ คงสิทุลักทุเลหน่อยพี่น้องไปทำงานเนาะคันมันบ่เซาดูแล้วมันน่าจะเป็นลิ่นๆซื่อๆครับพี่น้องฝนเนาะ มาพี่น้องครับ มากินข้าวกันนำกันครับมากินข้าวนำกันอานนท์ลุ่มน้ำโขงกัน กินข้าวครับผม สวัสดีพี่น้อง เด้อครับเด้อสวัสดีอีกทีหนึ่งครับ มาพี่น้องกินข้าวครับ อานนท์ ลุ่มน้ำโขงกินข้าวง่ายๆเด้อพี่น้องกินง่ายๆนะครับเนาะ แค่เนื้อทอดเนี่ย ก็พอแล้วนะครับการกินข้าว พี่น้องได้หยังกินเช้าเนาะครับผม ได้หยังกินเช้าครับผม ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง อานนท์ ลุ่มน้ำโขงก็กินข้าวอิ่มแล้วครับผม ขอบคุณพี่น้อง ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามอานนท์ ลุ่มน้ำโขงเด้อครับอานนท์ ลุ่มน้ำโขงจะได้ทำคลิปใหม่พี่น้องเฮาได้ดูต่อไปเนาะ คลิปนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ